คุณผู้ชมครับ นี่คือข่าวอัปเดตทั้งหมดในสัปดาห์นี้นะครับ วันที่ 19 ตุลาคม 2568 นายอนุทิน ชาญวีรกูล ให้สัมภาษณ์กรณีข่าวที่ว่ามีรายชื่อ 7 นักการเมืองไทย เกี่ยวข้องกับขบวนการสแกมเมอร์ในกัมพูชา และนายกบอกว่าไม่เป็นความจริง พร้อมสถานทูตเกาหลีใต้ ก็ออกแถลงการณ์ยืนยันเช่นกัน คุณผู้ชมครับ รัฐบาลบอกว่ากำลังปราบปรามอย่างจริงจัง แต่ยังเปิดเผยไม่ได้ เพราะกลัวคนร้ายไหวตัวทันครับ จับกุมเครือข่าย วงเงินหลายหมื่นล้านบาท แล้วใครอยู่บนสุดของห่วงโซ่ล่ะครับ จับได้แล้วจริงหรือแค่ตกปลาตัวเล็กๆ เพื่อให้คนดูพอใจ ผมไม่ได้จะเถียงกับคำพูดนะครับ แต่ประชาชนไม่ได้อยากฟังแถลงคำหวาน ประชาชนอยากเห็นผลลัพธ์ชัดๆครับ ถ้าจับแค่ลูกน้องแล้วปล่อยพวกใหญ่ให้หนีไปกินสบายๆ มันก็เหมือนละครหลังข่าว ที่มีหัวคนใหญ่คอยลอยตัวอยู่เบื้องบน ไอ้ส้นตีน นายกพูดว่าไม่มีการละเว้น แล้วทำไมคนใหญ่คนโตยังไม่ถูกลากเข้าคุกจริง ๆ สักที แม่งยังอยู่ที่เดิมเหรอ ประชาชนต้องการหลักฐาน ต้องการชื่อ ต้องการการดำเนินคดี ไม่ใช่แค่คำพูดให้สบายปากแล้วจบไปครับ ถ้ารัฐบาลกลัวไหวตัวทันก็แสดงว่ามีข้อมูลเพียงพอแล้วหรือยัง หรือแค่ใช้คำว่าความมั่นคง เป็นเกราะป้องกันการเปิดโผงคนมีอำนาจครับ อยากเห็นมีการแถลงโดยชัดเจนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และอยากเห็นการจับจริง ตัดวงจรการทุจริตให้ขาด ไม่ใช่โชว์ตัวเลขให้คนฟังแล้วกลบเกลื่อนประเด็นหลักครับ สุดท้ายนี้ถ้ารัฐบาลจริงใจกับคำว่า ไม่ละเว้น ก็พิสูจน์ให้คนไทยเห็น แล้วจะไม่มีใครกล้าพูดว่า เรื่องนี้เงียบอีกต่อไป คุณผู้ชมครับ นายอนุทิน ชาญวีรกูล บอกความคืบหน้าเจรจาไทยกัมพูชาว่า ข้อตกลงสันติภาพยังเดินหน้าตามแผน และไม่มีเหตุหยุดชะงักครับ คุณผู้ชมครับ เขาบอกว่า GBC จะประชุมตามกำหนดเดือนหน้า และเป็นคนละเรื่องกับการเจรจาหยุดยิงทางการทหารครับ 2 เดือนที่ผ่านมา ไม่มีเหตุยิงข้ามฝั่ง หรือยั่วยุทางการทหาร นายกบอกว่านี่เป็นสัญญาณความคืบหน้าที่ดีครับ ฟังแล้วมันน่าชื่นใจใช่ไหมครับ แต่ความเงียบแบบนี้มันไม่ได้แปลว่าเกมจบแม่ง อาจแค่เปลี่ยนรูปแบบการเล่นครับ คุณผู้ชมครับ เมื่อฝ่ายตรงข้ามหยุดยิง มันไม่ใช่เพราะเลิกคิด มันแค่รอจังหวะ รอดูท่าทีเรา แล้วค่อยขยับอีกทีครับ นายกย้ำว่า รัฐบาลพร้อมโต้ตอบทุกกรณี ถ้าถูกคุกคาม คำพูดมันเท่ แต่คำถามคือ พร้อมจริงไหม ถ้าพร้อมแค่ในคำพูดในห้องประชุม ประชาชนริมชายแดนที่นอนฟังเสียงระแวงทุกคืน เขาไม่รอดหรอกครับ คนที่อยู่ชายแดน เขาไม่ได้อยากได้สคริปต์สวยๆ เขาอยากเห็นของจริง กำแพงจริง ทหารจริง แผนจริง ไม่ใช่คำโฆษณาแม่งๆ เราจะเจรจาได้ แต่การเจรจาต้องมีแผงหลังที่ชัดเจน ต้องมีหลังพิงกำแพงเหล็ก ไม่ใช่หลังพิงไมค์และหวังว่ามันจะจบครับ สุดท้ายนี้ ถ้ารัฐบาลจริงใจกับคำว่า พร้อมโต้ตอบ ก็เอาหลักฐานออกมาให้ประชาชนเห็น พิสูจน์ให้คนไทยเลิกสงสัยสักที แม่ง
คุณผู้ชมครับ สถานทูตเกาหลีใต้ประจำประเทศไทย ออกแถลงการณ์เมื่อวันที่ 19 ตุลาคม 2568 ชี้แจงชัดว่า ข่าวที่สำนักฐานเศรษฐกิจอ้างว่า นายกรัฐมนตรีเกาหลีใต้ เปิดเผยรายชื่อนักการเมืองไทย 7 คน พัวพันขบวนการสแกมเมอร์ในกัมพูชา ไม่เป็นความจริงครับ สถานทูตบอกเลยว่า ไม่มีคำให้สัมภาษณ์ใด ๆ จากผู้นำเกาหลีใต้ในลักษณะนั้น พร้อมขอให้สื่อมวลชน ตรวจสอบข้อมูลก่อนเผยแพร่ เพราะนี่คือประเด็นอ่อนไหว อาจกระทบความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศโดยตรงครับ และหลังแถลงการณ์นี้ออกมา นายอนุทิน นายกไทยก็ต้องรีบออกมาปฏิเสธทันที ว่าข่าวทั้งหมดไม่มีมูลความจริงเช่นกันครับ คุณผู้ชมครับ นี่มันคือข่าวปลอมระดับโลกที่เล่นกันแรงจนประเทศแทบงงทั้งสองฝั่งเลยครับ ฝั่งไทยกำลังจับตาเรื่องนักการเมือง 7 คน ฝั่งเกาหลีถึงกับงงว่า ฮะ กูพูดตอนไหนวะ แม่งเหมือนโดนโยนระเบิดข่าวใส่กลางโต๊ะการทูตเลยครับ ยังไม่ทันตรวจสอบ แม่งก็พาดหัวใหญ่โต นายกเกาหลีแฉนักการเมืองไทย สุดท้ายพอโดนสถานทูตออกมาปัดทีเดียว โป๊ะแตกกลางอากาศเลยครับ ผมพูดตรงๆเลยนะครับ ในยุคนี้ข่าวปลอมแม่งเร็วกว่าเสียงปืนอีกครับ ยังไม่ทันยิงจริง ข่าวก็ฆ่าความเชื่อของคนไปก่อนแล้วครับ และคนที่เจ็บไม่ใช่สื่อ แต่คือประชาชนที่ต้องมานั่งสับสน เชื่อผิดๆว่าบ้านเมืองเรานักการเมืองเอี่ยวสแกมเมอร์กันทั้งแผง มันไม่ใช่แค่ข่าวที่เสียหาย แต่คือศักดิ์ศรีของประเทศที่แม่งต้องมานั่งแก้ข่าวให้ทั้งโลกฟังครับ คุณผู้ชมครับ วันที่ 18 ตุลาคม 2568 นายจักรภพ เพ็ญแข อดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ให้สัมภาษณ์ก่อนขึ้นเวทีหน้าทัณฑสถานคลองเปรม เขาเปิดเผยถึงความสัมพันธ์ระหว่าง ทักษิณ ชินวัตรกับเบน สมิธ หรือชื่อเต็ม เบนจามิน มาเวอร์ เบอร์เกอร์ ว่าทั้งคู่รู้จักกันเพราะฮุนเซน อดีตนายกกัมพูชาเป็นคนแนะนำครับ คุณผู้ชมครับ ฟังดูเหมือนหนังแนวใครแนะนำใคร แล้วใครแม่งไปยุ่งกับใครใช่ไหมครับ คือจากที่เล่ามา ฮุนเซนเป็นคนเปิดประตูให้เบน สมิธเดินเข้ามาหาทักษิณ แต่ประตูนั้นแม่งไม่ได้พาเข้าห้องประชุม มันพาเข้าสนามการเมืองที่เต็มไปด้วยกับระเบิดครับ นายจักรภพบอกว่า ตอนนั้นฮุนเซนให้เบน สมิธทำหน้าที่ประสานงานด้านการลงทุนระหว่างไทยกัมพูชา ทักษิณก็อยากผลักดันเศรษฐกิจร่วมกัน แต่พอเห็นพฤติกรรมไอ้เบนไม่โปร่งใสเท่าไหร่ เลยถอยห่างออกมา พร้อมยืนยันว่าไม่มีการร่วมลงทุน ไม่มีผลประโยชน์ร่วมกัน และเลิกติดต่อกันไปเลย แต่คุณผู้ชมครับ มันอดคิดไม่ได้จริง ๆ ว่า ถ้าไม่ร่วมมือแล้วใครได้ประโยชน์ เพราะในเกมการเมืองระดับนี้ ไม่มีคำว่ารู้จักฟรีหรอกครับ ถ้าได้แค่คุยแล้วจบ ถือว่ารอด แต่ถ้ายังมีใครในระบบแอบอุ้มเบน สมิธอยู่ นั่นแหละ ถึงจะน่ากลัวของจริงครับ เพราะเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่ข่าวเมาท์ แต่มันคือเงาของผลประโยชน์ข้ามชาติ ที่โยงตั้งแต่พนมเปญไปถึงกรุงเทพแบบไม่มีพรมแดนเลยครับ และอย่าลืมนะครับ ฮุนเซนคือคนที่ถือกุญแจทั้งฝั่งกัมพูชา ใครเข้าออกวงในได้ ก็เหมือนจับเส้นเลือดการเมืองไว้ในมือ ส่วนเรื่องที่บอกว่าพรรคเพื่อไทยโดนโจมตีแล้วคะแนนนิยมตก อันนั้นก็จริง แต่รอบนี้มันไม่ใช่แค่การเมืองไทยด่ากันเอง มันคือสงครามข่าวสารระหว่างประเทศครับ ใครพูดพลาดก่อน ใครเสียจังหวะก่อน ก็โดนขุดก่อน แม่งไม่รอดหรอกครับ พูดกันตรงๆ เลยครับ ในสนามแบบนี้ คนที่เงียบอาจจะชนะ แต่คนที่พูดเยอะอาจจะโดนลากทั้งโคตรก่อนถึงวันเลือกตั้งก็ได้ครับ
คุณผู้ชมครับ วันที่ 18 ตุลาคม 2566 กัน จอมพลัง หรือชื่อจริง นายกันทัศน์ พงษ์ไพบูลย์เวช เดินทางไปที่บ้านหนองหญ้าแก้ว อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว เพื่อตรวจความคืบหน้าโครงการถนนและหลุมหลบภัย ที่มูลนิธิของเขาเป็นคนช่วยผลักดันและระดมทุนครับ พร้อมเปิดใจกับสื่ออย่างตรงไปตรงมา หลังโดนรักชนก ศรีนอก สส พรรคประชาชน ตั้งคำถามยาวเป็นหางว่าว ทั้งเรื่องบริษัทรับงานกระทรวงเกษตร เรื่องใช้เฮลิคอปเตอร์ของรัฐ และประเด็นความโปร่งใสต่างๆ ที่สังคมกำลังจับตาอยู่ครับ คุณผู้ชมครับ กัน จอมพลัง ตอนนี้ไม่ใช่แค่ชื่ออีกต่อไปแล้วนะครับ แต่มันคือสนามรบของศรัทธาล้วนๆ ฝั่งหนึ่งเรียกเขาว่าฮีโร่ของชายแดน อีกฝั่งบอกว่าสร้างภาพ แต่ที่โคตรน่าสนใจคือกันมันไม่หนีครับ เดินเข้ากล้องเต็มจอ พูดเองเลยว่า วันจันทร์นี้ผมตอบหมดทุกเรื่อง เอาแม่งเอาจริง นี่มันไม่ใช่คนหนีไฟ แต่คือคนเดินเข้ากองไฟด้วยเท้าเปล่าเลยครับ พูดกันตรงๆนะ บ้านเมืองตอนนี้แม่งเปราะบางสุดๆ ใครดังปุ๊บโดนขุด โดนลากเข้าการเมืองปั๊บ แต่กันพูดตรงๆว่า ถ้ามีข้อมูลจริง เอามาเลยครับ ผมพร้อมพูดต่อหน้ากล้อง คำพูดแบบนี้แม่งไม่ได้มาจากสคริปต์ แต่มาจากใจของคนที่พร้อมสู้ครับ ผมไม่ได้จะอวยนะ แต่จะพูดแฟร์ๆว่า ถ้าวันจันทร์นี้เขาชี้แจงได้หมด ไม่มีเละไม่มีหลุด เกมจะพลิกแน่ครับ เพราะทุกสังคมมันต้องการคนที่กล้าพูดแทนประชาชน แต่ถ้าวันนั้นเขาพูดพลาดแม้แต่นิดเดียว เกมก็พร้อมจะหักหลังเขาทันทีเหมือนกัน แล้วคุณผู้ชมครับ ผมชอบอยู่ประโยคนึงมาก ถ้ารักผมต้องไม่สนับสนุนความรุนแรง คำพูดนี้แม่งเรียบแต่แรงกว่าตะโกนด่าทั้งประเทศครับ เพราะมันแปลว่าเขารู้ว่าเขายืนอยู่ตรงไหนของความจริง เขาไม่ได้ใช้ความเกลียดเป็นเครื่องมือ แต่เขาเลือกห้ามไฟแทนการจุดไฟในวันที่คนพร้อมจะบ้าคลั่งไปทั้งฝั่ง วันจันทร์นี้กล้องทุกตัวจะหันไปจับที่หน้ากัน จอมพลัง ไม่ใช่แค่เพราะคนอยากฟังคำตอบ แต่เพราะทั้งประเทศกำลังรอดูว่า ผู้ชายคนนี้คือฮีโร่จริง หรือแค่คนเล่นบทฮีโร่ในเวทีการเมืองครับ คุณผู้ชมครับ วันที่ 19 ตุลาคม 2566 กัน จอมพลัง หรือนายกันทัศน์ พงษ์ไพบูลย์เวช ออกมาโพสต์เดือดกลางโซเชียลครับ หลังมีกระแสข่าวลือว่อนว่าเจ้าตัวเตรียมลงสมัคร สส. เขตบางบอน ในนามพรรคกล้าธรรมครับ กันพูดชัดๆ เลยว่า
ข่าวปลอมทั้งหมด และย้ำว่าผมไม่ได้เล่นการเมือง ไม่มีพรรค ไม่มีสังกัด ไม่ต้องโยง แถมยังพูดแบบประชดปนของขึ้นว่า ถ้าใครบอกว่าผมจะลงสมัครจริง เอามือมาคนละข้าง เดี๋ยวเดิมพันกันตรงนี้เลย โหดชิบหายครับคุณผู้ชม อันนี้ไม่ใช่แค่โพสต์แก้ข่าว แต่มันคือการท้าชนข่าวปลอมแบบตัวต่อตัวเลยครับ พูดกันตรงๆนะครับ ยุคนี้ข่าวปลอมแม่งไวกว่าไวรัสอีก ข่าวจริงยังไม่ทันแพร่ ข่าวปลอมแม่งแชร์ไป 30,000 แล้ว ล่าสุดมีคนทำโปสเตอร์เลือกตั้งปลอม ใส่ชื่อ ใส่พรรค ใส่สโลแกน ดูเหมือนจริงจนคนเชื่อกันทั้งบาง คือแม่งลงทุนหลอกแบบมืออาชีพเลยครับ ทั้งๆที่ของจริงยังไม่ได้คิดจะลงสนามด้วยซ้ำ กันก็เลยออกมาปิดเกมด้วยตัวเองบอกว่า ผมโฟกัสที่งานช่วยประชาชนชายแดน ไม่ได้คิดจะเข้าสู่สนามการเมือง พูดแบบนี้เรียกว่าเคลียร์ตรง ตรงแบบไม่มีพื้นที่ให้ตีความครับ คุณผู้ชมครับ นี่แหละพิษของโลกโซเชียล ทุกวันนี้คุณไม่ต้องมีปืน ไม่ต้องมีอำนาจ แค่มีนิ้วก็สามารถยิงข่าวปลอมใส่ใครก็ได้ และที่โคตรน่าเศร้าคือ คนแชร์แม่งแชร์ไวกว่าคนคิดอีก แต่จะว่าไปนะครับ ผมว่ากันแม่งก็ยังยืนอยู่ได้ท่ามกลางพายุข่าวปลอมแบบนี้ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะของจริงมันไม่ต้องสมัครการเมืองหรอกครับ คนก็เห็นเองว่าใครตั้งใจทำเพื่อประชาชนจริงๆ ของแท้มันไม่ต้องอธิบายเยอะครับ แค่ยืนเฉยๆ ก็พูดได้แล้วว่า ผมไม่ได้แสดง และที่กันพูดว่า ผมไม่ลงเล่นการเมือง ผมว่ามันอาจไม่ใช่เพราะเขาไม่อยากลงสนาม แต่มันอาจแปลว่า เขากำลังเล่นใหญ่กว่าเกมการเมืองก็ได้ครับคุณผู้ชม
สัปดาห์นี้ต้องเรียกได้ว่าการเมืองไทยแม่งไฟลุก เพราะตั้งแต่ต้นอาทิตย์ยันปลายอาทิตย์ ข่าวใหญ่แม่งซัดกันไม่พักเลยครับ เริ่มจากนายกอนุทินต้องรีบออกมาปฏิเสธข่าวเจ็ดนักการเมืองไทยเอี่ยวสแกมเมอร์ ต่อมาสถานทูตเกาหลีใต้ต้องรีบออกแถลงการณ์โต้ทันควันข่าวปลอมทั้งหมด ขณะเดียวกันฝั่งฝ่ายค้านอย่างรังสิมันต์ โรม ก็รวมหมัดกดดันรัฐบาลให้ปลดรัฐมนตรีที่ถูกตั้งข้อสงสัย และตรวจสอบเส้นทางเงินทุนเทาข้ามชาติ ด้านจักรภพ เพ็ญแขก็ไม่อยู่เฉย ออกมาเปิดข้อมูลสัมพันธ์ ทักษิณ เบน สมิธ และฮุนเซน หวังสยบข่าวโจมตีที่โหมกระหน่ำ และในโลกออนไลน์ กัน จอมพลังกลายเป็นศูนย์กลางความสนใจ โดนทั้งคำถาม โดนทั้งข่าวปลอม แต่ยังยืนพูดชัด ผมพร้อมเคลียร์ทุกเรื่องต่อหน้ากล้อง ทั้งหมดนี้มันบอกอย่างเดียวครับ ประเทศไทยกำลังอยู่ในช่วงที่ทุกคำพูดมีราคา และทุกข่าวพลิกเกมได้ในชั่วข้ามคืน คุณผู้ชมครับ ถ้าคุณดูข่าวชุดนี้ตั้งแต่ต้นจนจบ คุณจะเห็นเหมือนผม นี่มันไม่ใช่แค่สัปดาห์ของการเมือง แต่มันคือสัปดาห์ที่ความจริงกับภาพลวง แม่งสู้กันอยู่กลางจอครับ ฝ่ายหนึ่งพูดว่า เราปราบสแกมเมอร์จริง อีกฝ่ายตอบว่า พูดเก่ง แต่ไม่เคยจับตัวใหญ่ได้เลยครับ ส่วนคนดูอย่างเรา นั่งอยู่กลางสนามข่าวที่เต็มไปด้วยฝุ่นคำพูด ที่ฟุ้งจนแทบมองไม่เห็นความจริงแล้วครับ ผมจะพูดแบบไม่อ้อมเลย ทุกครั้งที่นักการเมืองพูดคำว่า ไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมาย คนไทยอย่างเราก็อยากเห็นกฎหมายที่อยู่เหนือคนจริง ๆ สักที ไม่ใช่กฎหมายที่ยอมก้มให้คนมีเส้น ยอมหลบให้คนมีอำนาจ และทุกครั้งที่ใครถูกกล่าวหาว่าเป็นฮีโร่จอมปลอม อย่าลืมนะครับ ฮีโร่จริง ๆ ไม่ต้องใส่ผ้าคลุม เขาแค่ยืนในที่ที่ไม่มีใครอยากยืน เหมือนที่กันจอมพลังยืนอยู่ตอนนี้ กลางไฟ กลางดราม่า ไม่รู้จะรอดไหม แต่เลือกจะพูดแทนคนไม่มีเสียง เพราะสุดท้าย ประเทศนี้ไม่ได้ต้องการนักพูดเพิ่มอีกหรอกครับ แต่มันต้องการนักสู้ที่พูดแล้วทำจริง ไม่ว่าชื่อเขาจะเป็นอนุทิน โรม กัน หรือใครก็ตาม ตราบใดที่คุณยืนข้างความจริง คนดูอย่างเราก็จะยืนข้างคุณเหมือนกันครับ สุดท้ายนะครับ ลุงม๊วฟลงคลิปทุกเช้า 6 โมงตรง อย่าลืมเข้ามาดูด้วยนะครับ ฝากไปติดตามเพจ Facebook ลุงม๊วฟด้วยนะครับ เผื่อวันหนึ่งช่องโดนปิด จะได้ตามไปเจอกันที่นั่น สำหรับวันนี้สวัสดีครับ คุณผู้ชม